ป๋าบอกให้หยุด
เฮ้ย
หรือจะไปไหน คราวที่แล้วยังไม่เข็ดใช่ไหม
ฮะ ครั้งที่แล้วมีเรื่องอะไรเหรอทำไมอ้วนไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ก็คราวที่แล้วตัวเฮียแอบดูหงอาบน้ำไง
หง
ป้าไม่ต้องมาเข้าข้างลูกป้าเลยนะ หงบอกแล้วใช่ไหมว่าถ้ามีครั้งต่อไปหงจะไม่เงียบอะ
ป้า ไอ้อิมหรือเลี้ยงลูกยังไงวะ
ก็อัวบอกแล้วไง ว่าแค่เดินผ่านเฉยๆอ่ะแล้วอยู่ๆไอ้หงมันก็โวยวายขึ้นมาเอง
แก้ตัวนะด้านๆแล้วเรื่องที่เฮียฉุดเพชรไปข่มขืนล่ะ
อาหงหรือว่าไงนะ
ไหนๆก็ไหนๆละ หงพูดที่นี่ให้หมดเลยแล้วกัน คนที่ฉุดเพชรไม่ใช่เหลงหรอกแต่เป็นตัวเฮียกับพวกนี่แหละ
ไอ้หง
ไอ้ลูกเวนเฮ้ย
เดี๋ยวหง หรือมีหลักฐานอะไร
ป้าป้า
ถ้าป้าอยากได้หลักฐานก็ไปหาไอ้ไซมัน เพชรกับเล้งมันเขียนจดหมายไว้หมดแล้ว ตัวเฮียนี่แหละที่เป็นสาเหตุทำให้เพชรกับเล้งมันหนีไปอ่ะ
ป้า
เฮีย นี่เฮียนี่หยุดได้แล้วนะเดี๋ยวลูกก็ตายคามือกันพอดี
ให้มันตายไปเลยไอ้ลูกชั่วอย่างเงี้ยมันก่อเรื่องสร้างเรื่องสร้างความเดือดร้อนไปเว้นแต่ละวันไม่รู้มันพาเราพากอมาจากไหนลูกเวรเอ้ย ลูกเวรเอ้ย
ป้าลือนายโฮ
ลึกกล้าทำหัวเหรอ
เปล่า โอ้ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ลุงแสง ลุงแสง ลุงลุงลุง ไอ้ลูกเวร
เฮียนั่นแหละหยุดได้แล้ว เห็นไหมว่าลูกอัวเจ็บ
หรือยังเห็นว่าเป็นป้าหรืออยู่ไหม
แล้วป้าล่ะ เห็นอัวเป็นลูกบ้างไหม
ไอ้พ่อ
ไอ้แซงอยู่เถอะ ไอ้โอ้ยเจ็บตายเลยไอ้แซงอ่ะตีแรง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 อ่ะ
BUGABOOINTER